ก็ยินดีต้อนรับนะครับ กับนะครับในส่วนของเตรียมตัว ค่าย1ค่าย2สวนนะครับครูก็จะมีโจทย์ของค่าย1ค่าย2มาให้ฝึกทำนะครับเพื่อจะเตรียมตัวนะครับ ได้ เตรียมตัวก่อนก็มีโอกาสก่อนใช่ไหมครับ ในส่วนของการเตรียมตัวนะครับนะก็อย่าลืมนะครับทบทวนทฤษฎีบทให้แม่นนะครับแล้วก็ฝึกการต่อรูปให้คล่องนะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ จะมีโจทย์อยู่ด้วยกันนะครับมาดูที่ ข้อที่1เลยนะครับ ข้อที่1นะครับ โจทย์กำหนดไว้ว่า อันนี้เป็น ข้อสอบ ค่าย1นะครับเป็นข้อสอบค่าย1นะครับ กำหนดรูปสามเหลี่ยม ABC มุม A 30 องศาครับมุม B 50 องศา M เป็นจุดบนด้าน AC ครับ CM เท่ากับ CB ครับ จงแสดงว่า BM เท่ากับ AC นะครับ ก็ เป็นการฝึก การต่อรูปนะครับอันนี้เป็นโจทย์ของ ค่าย1ของสวนนะครับ นะครูจะใช้วิธีการต่อรูปนะครับโดยจะ นำเสนอนะครับ3วิธีด้วยกันนะครับเดี๋ยวลูกค่อยมาดูว่าวิธีไหนที่เหมาะสมหรือฝึกทั้ง3วิธีก็ยิ่งดีนะครับเราจะได้มีทักษะในการมองรูปนะครับในการ ต่อรูปนะครับมาดูวิธีที่1นะครับ มุม A 30 องศานะครับ มุม B 50 องศาเนาะ A ครูวางซ้ายมือนะครับ30 องศาเนาะมุม B ก็กะประมาณ50 องศาครับ ก็แปลว่า มุม C ก็เท่ากับ100 องศาเนาะนะครับเดี๋ยวต้องแบ่งรูปดังนั้นเดี๋ยวเก็บตัว B ไว้ก่อนนะครับ C ก็100 องศานะM อยู่บนด้าน AC ครับ CM เท่ากับ CB ก็แปลว่า BCM เป็น หน้าจั่วนะครับ M อยู่บนด้าน AC ครับ CM เท่ากับ CB แปลว่าสามเหลี่ยม BCM เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ เพราะฉะนั้น แปลว่ามุมที่ ฐานก็คือ 40 องศาเนาะ จากมุม B 50 ครับเหลือMBA ก็ 10 องศาเนาะ เราจะพิสูจน์ว่าBM ครับที่เราลากครับกับด้าน AC ครับยาวเท่ากันครับก็3วิธีด้วยกันนะครับนะ3วิธีด้วยกัน อันนี้เป็นวิธีที่1นะครับ วิธีที่2และ วิธีที่3ครับ3วิธีเนาะมาดูแต่ละวิธีครับเราจะมีการต่อรูปยังไงนะครับ วิธีที่1ครับ โจทย์กำหนดให้เนาะว่า CM เท่ากับ BC ครับแปลว่าสามเหลี่ยม BCM เนาะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ CM ต้องยาวเท่ากับ BC นะครับครูมาร์คเป็นจุดนะครับ ยาวเท่ากันเนาะใส่ความยาวครับเป็น AA ครับ เราจะสร้างสามเหลี่ยมครับ ด้านเท่าของ CM นะครับให้เป็นด้านหนึ่งของสามเหลี่ยมด้านเท่านะสร้างสามเหลี่ยมด้านเท่า CMN นะครับเป็นวิธีที่1นะครับ ก็สร้างสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ เป็น N เนาะ เพราะฉะนั้น step 2ครับสามเหลี่ยม CMN ครับเป็น สามเหลี่ยมด้านเท่าเนาะจากการสร้างครับแปลว่ายาว A หมดนะครับ มุม60หมดนะครับ ต่อมาครับลากเส้นทะแยงมุมครับ BN เนาะ ลากเส้นทะแยงมุมครับ BM ครับแปลว่าเราจะได้สามเหลี่ยม BCN เป็นหน้าจั่วเพราะว่าด้านยาวเท่ากันครับมุมยอด160นะครับแปลว่ามุมที่ฐานก็10 10นะครับ ก็เหลือมุม ของ MNB ก็ 50 องศาเนาะ มุมที่ฐาน B ครับ 10 องศาหน้าจั่วครับ BCN เนาะ แปลว่าเราจะเหลือมุมของ MBN เนาะเหลือ 30 ครับ โอเคเสร็จขั้นตอนการสร้างครับ พิจารณาสามเหลี่ยม2รูปนะครับ พิจารณาสามเหลี่ยม2รูปครับ ก็คือ MNB นะครับ นะสามเหลี่ยม MNB ครับ นะ step C เนาะ มุม B 30 มุม N 50 ครับ MN ยาว A ครับ กับสามเหลี่ยมครับ รูปเดิมครับ ABC ครับ กับสามเหลี่ยม ABC ครับ BC ครับยาว A มุม B A B C โจทย์กำหนดให้นะครับ50นะครับและก็30ครับ C ก็มุม100นะครับ M ก็มุม100ครับชัดเจนครับเรามีสามเหลี่ยม2รูปนะครับมีความยาวด้านของ MN ครับยาวเท่ากับ BM ครับเราสร้างครับเท่ากันทุกประการเนาะ เมื่อเท่ากันทุกประการครับผลตามมาครับก็คือความยาวด้านของ MB ครับ ย่อมยาวเท่ากับด้านของ AC ครับ นะ BM ครับจึงยาวเท่ากับ AC ครับด้านคู่ที่สมในกันครับ อันนี้คือการต่อแบบ ที่1นะครับก็คือ การสร้างสามเหลี่ยมนะครับ หน้าจั่วนะครับ ด้านเท่านะครับบนด้าน CMN นะครับ ถ้าเกิดว่า ยังรู้สึกว่ามองยากครับครูจะให้เทคนิคอย่างนี้นะ ให้มองว่าครับ C เป็น center ครับเหมือนกับเราสร้าง วงกลมนะครับ C เป็น center ไปนะครับ C คือ center นะ มอง C เป็น center ครับ รัศมีเท่ากันหมดครับมองอย่างนี้ก็ได้นะนี่คือ center วงกลมครับรัศมีก็ยาว เท่ากันหมดนะครับรัศมีก็ยาวเท่ากันหมดนะครับก็คือ CB CM และ CN ครับแล้วก็สร้างเป็นด้านเท่ามองอย่างนี้ก็ได้ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะครับการต่อรูปแบบที่1นะครับ มาดูวิธีที่2ครับ เดี๋ยวครูจะให้ในไอเดียในการต่อรูปพิสูจน์ว่ายาวเท่ากันนะครับ วิธีที่2ครับ โจทย์กำหนดให้ครับเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวครูไม่เขียนวิธีทำละเอียดนะครับเอาคร่าวๆนะครับเราต้องการพิสูจน์ก็คือ ด้าน BM กับ AC ยาวเท่ากันครับสเต็ปแรกครับต่อด้าน AC ไปภายนอกครับมุม80ครับลาก B ไปตัดครับเป็นจุด E แล้วกันเนาะเป็นจุด D ครับให้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ20 80 80แปลว่า BD ก็ยาว A นะครับเพราะฉะนั้นสเต็ปแรกครับสามเหลี่ยม BCD เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ สเต็ป2ครับให้เรามองที่ สามเหลี่ยมครับ ABD คือรูปใหญ่นะ ที่ D ครับมุม80ครับที่ B ครับเดี๋ยวให้เราสร้างมุม80องศานะครับ เพราะว่าเรามีแล้ว70เพราะฉะนั้นต่อด้าน CA มาทาง A นะครับ แล้วสร้างหน้าจั่วครับให้เป็น20 80 80นะครับเป็นจุด E เพราะฉะนั้นหมายความว่า E BD เป็นหน้าจั่วนะ20 80 80ครับ เราจะได้มุมที่ ABE ก็คือ10องศาเนาะ เพราะฉะนั้นความยาวด้านของ DE ย่อมเท่ากับ BE นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวครูจะใช้เลมม่าครับต่อรูปนะ ซึ่งพิสูจน์ไม่ยากครับแล้วก็อยู่ในค่ายหนึ่งด้วยครับนะเดี๋ยวมีวิธีพิสูจน์นะครับในคอร์สนะครับ ถ้าเรามีสามเหลี่ยม20 80ครับ และ เส้นตรงลากจากมุม ที่ฐานครับ ตัดด้านใดด้านหนึ่งเนาะ ยาวเท่ากันครับ เราจะได้ว่ามุมจะเป็น10ครับ จะยาวเท่ากันครับ นะลากไป จากมุมที่ฐานไป10องศาครับเราจะได้ว่าความยาวจะเท่ากันครับ เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าจากรูปครับก็คือ เราจะได้ AE เนาะจากเลมม่าเนาะ AE เท่ากับ BD ครับหรือเท่ากับ A เล็กนะครับ โอเคนะครับนี่กูใช้เลมม่านะครับ ซึ่งพิสูจน์ไม่ยากเลยครับใช้งานได้เลย step ต่อมาครับ step ที่3เรามีมุม20เท่ากันครับ BME เนาะเป็นหน้าจั่วครับมุม20 20ครับ แปลว่า ME ครับย่อมเท่ากับ BM ครับ นะ ME ครับเท่ากับ BM ครับครูให้AM เป็น B ครับแปลว่า MB ก็ต้องยาวเท่ากับ A บวก B เนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับจึงสรุปได้ว่า MB ครับ นะ MB ครับยาวเท่ากับ A บวก B ครับ AC ก็ยาวเท่ากับ A บวก B เนาะเพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่า BM ก็ยาวเท่ากับ MC เนาะ QED นะครับอันนี้ก็เป็นการใช้มุม 20 80 80 นะครับช่วยในการแก้โจทย์นะครับเป็น solution ที่2นะครับวิธีที่2ครับ เห็นไหมมันทำได้หลายวิธีครับอยู่ที่เราจะ ต่อรูปยังไงนะครับนี่ว่านี้เป็นข้อสอบของ ค่ายหนึ่งนะครับสวนนะครับ มาดูที่วิธีที่3ครับ solution ที่3เนาะ วิธีที่3นะครับ วิธี3เรียกว่านะครับ เลมม่ามุม30ครับ เป็นเทคนิคของมุม30องศานะครับ นะก็จำไว้เลยครับถ้าเรามีครับมุม30องศาครับในรูปสามเหลี่ยมครับแล้วเราก็สร้างวงกลมล้อมครับ เราจะได้ มุมที่จุดศูนย์กลางครับย่อมเป็น2เท่านะครับ มุมที่รองรับส่วนโค้งเดียวกันครับ30คูณ2ครับเป็นมุม60ครับรัศมีเท่ากันครับเป็นมุม60ครับจะเกิดเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าครับ นี่ก็ รัศมีก็เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มสร้างวงกลมล้อมรอบมุม30นะครับ สร้างวงกลมล้อมรอบมุม30นะครับเป็นเทคนิคการต่อรูปนะครับอ่ะ แปลว่าสร้างวงกลมล้อมรอบนะครับA B M นะครับ สร้างวงกลมล้อมรอบ ABM ครับ ให้ O เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า มุมของ MOB ครับย่อมเป็น2เท่ามุมที่เส้นรอบวงครับ MAB เนาะ2คูณ30ครับเป็น60องศาครับ เป็น60องศาครับรวมกันก็60ก็เหลือ50เนาะเป็น60องศาครับ เราจะสามารถสรุปได้ว่าครับรัศมีเท่ากันเนาะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเนาะ MOB ครับเป็น สามเหลี่ยมด้านเท่าครับ AO เป็น รัศมีนะครับ มุมของ AOM เนาะ ย่อมเป็น2เท่าของ ABM เนาะ2คูณ10เป็น20นะครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่วครับยอด20ฐาน80นะครับ ก็ไล่มุมเลยนะครับอันนี้ก็คือ50องศาครับเพราะว่าเป็น เส้นรัศมีเนาะมันก็เลยเป็นสามเหลี่ยม หน้าจั่วนะครับ จากโจทย์กำหนดให้ครับ BCM เป็นหน้าจั่วครับจึงสรุปได้ว่าสี่เหลี่ยมครับ BCMO ครับเป็น สี่เหลี่ยมลูกว่าวเพราะฉะนั้นถ้าเราลากเส้นทแยงมุมครับย่อมแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งตั้งฉากนั่นเองเนาะ มุมก็50องศาเนาะมุมก็50องศาครับแบ่งครึ่งครับมุมเป็น30องศาครับ30องศาครับ กำหนดให้รัศมีวงกลมครับเป็น R แล้วกันนะครับแปลว่าเป็น R เป็น R เนาะด้านเท่าก็แปลว่า MB ก็เป็น R ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ พิจารณาที่สามเหลี่ยมครับ AOC ครับมุมที่ฐาน50 50ครับแปลว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ จึงสรุปได้ว่า AC กับ AO ยาวเท่ากันครับคือ R เนาะเพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่า BM ก็เป็น R เนาะ AC ก็เป็น R ครับก็ได้คำตอบโอเคนะครับนี่คือการพิสูจแบบ ใช้เลมมาหรือเทคนิคของมุม30ครับมุม30ตีวงกลมครับมันจะได้ด้านเท่านะครับนี่ก็เป็นวิธีที่3นะครับวิธีที่3โอเคนะครับ